สวัสดี Samsung Galaxy A16 5G สวัสดีครับ คุณลูกน้ำครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้าของตัวจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออ มีคำถามจากในเพจ1414 ว่าผมเคยใช้ไหม ผมตอบไปว่ายังไม่เคยใช้ เขาถามมาว่าลื่นดีไหม
ใช่
แต่คุณลูกน้ำไปตอบให้เบื้องต้นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือลื่นไหมครับ
ลื่นค่ะ ลื่นใช้ดี
แต่ตอนนี้เครื่องอยู่ในมือผมแล้ว
ค่ะ
รูปร่างก็เหมือน Samsung ปกติเลย แต่ว่าปุ่มเรามาสำรวจก่อน มีข้างๆ ขวามือมี 3 ปุ่มต่อกันเลย
ค่ะ
บนสุดคือเพิ่มเสียง
ใช่ เพิ่มเสียง
ลดเสียง
ลดเสียงแล้วก็
แล้วก็
power
อ๋อ อันนี้ใส่เคสมาเลยบุ๋มเลยรู้ว่าเป็น power
ค่ะ
หน้าจอน่าจะ 6 จุด
6.7 นิ้ว
ลำโพงน่าจะตัวเดียวดานล่างนะครับผม
ลำโพงตัวเดีย้ว ค่ะ แล้วก็หูฟังเป็น Type C
อ๋อ เออ ไม่มี 3.5 แล้วเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราลองอันนี้ติดตั้งเปิด Talkback อะไรไม่เรียบร้อยแล้ว
ได้ค่ะ ได้เรียบร้อยเลยค่ะ
เปิด
12นาฬิกา7นาทีผู้เล่น2นิ้วเพื่อเปิด
ความเร็วหน่อยไม่เป็นไรนะ 2 นิ้วปัดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว
อ้าว ไม่ได้ใส่รหัส
หน้าที่2จาก2 ไม่ได้เลือก
ไม่ได้ใส่
อันนี้ความเร็วเป็นไงครับ ลื่นดีไหม Talkback
ลื่นดีค่ะใช้ดีมาก
กับสเปคก็ประมาณ 5-6 พัน 7,000 ประมาณนี้นะ
ค่ะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์
ข้อความการตั้งค่า
อันนี้ปัดขวานะครับ ใช้ Talkback นะครับ
ค่ะ
ข้อความโทรศัพท์หน้าที่2หน้าที่1ตัวบันทึกลบทีวีแกลเลอรี่กล้องถ่ายรูป
ค่ะ
Apple Music
เร็วอยู่นะ
ค่ะ
Gmail 3ที่หา2บิต Play Store Google
เนี่ย
Play Store
ลองเปิด Play Store ได้ไหมครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
เปิดได้ เข้าไปเลย
ปึ๊บ
Play Store พร้อมเวลาติดตั้งกลุ่มเฉลิมฉลองประวัติศาสตร์สตรี
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ค่ะ
ใหม่ออกสิ้นสุดในวันที่ 29 มีนาคม 25
โอ้โหอันนี้มีโทรศัพท์เข้านิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ อันนี้สดเลยนะ เรียวเลย
เออพร้อมบันทึกคาราโอเกะประเภท12บวก
ใช่
ลองโฮม
วันยูไอโอ Play Store อยู่ในเพจเจอร์
เฮ้ย เร็วอยู่นะ
ใช่
ตอบได้คำหนึ่งครับ คนที่ถามมาว่าลื่นไหม กับราคานี้ ลื่นนะ
ค่ะ
ใช้งานทั่วไปเป็นไงครับ เล่น Facebook เล่น LINE เล่น Messenger
โอเค ใช้ได้ค่ะ
ยกเว้นเป็นเหมือนชาวบ้านเขาไหม แต๊ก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 
เป็นเหมือนกัน
คือมันไม่เกี่ยวกับเครื่องเร็วเครื่องช้า
แต๊ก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  ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไอ้แต๊กแต๊กนี่เป็นเหมือนกัน
เทคนิคอะ เทคนิคเวลาที่จะไปแบบพิมพ์ Messenger คุยหาชื่อคนต้องทำไง
อ่าค่ะ ต้องพอมันแต๊ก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 ปุ๊บเราเอานิ้วจิ้มชื่อใครไว้ก่อนก็ได้ชื่อหนึ่ง
หรือรูปขึ้นรูปลงเจอ
ค่ะ
อย่างเจอชื่อ
ชื่อใครก็ได้
นายหมาคอม
นายหมอคอมอ่ะก็จิ้มไว้อ่ะจิ้ม
เจอแล้ว รีบยกแล้วก็ป๊อกป๊อก
แตะเข้าไปเลย
เดี๋ยวมีคนเขาเคยถามว่า Samsung รุ่นเริ่มต้นที่ไม่ถึงหมื่นเนี่ย กล้องถ่ายรูปมันบอกหน้าคนไหมอ่ะ
ค่ะ บอกค่ะ
เดี๋ยวเขา
ลองได้
วิธีการเรียกกล้องง่ายๆนะ
กดปุ่ม
Samsung ถ้าจำไม่ผิดกดปุ่ม
power
2 ครั้งใช่ไหม
สองครั้งค่ะ
เดี๋ยวลองกด ตึกตึกอ้าว
หน้าจอเสียงเรียกเข้า
ไปเกิดอะไรขึ้น ไปกดครั้งเดียว
อ่า
12นาฬิกา9 นาที
เอาปลดล็อกมา
อ่ากดใหม่กดใหม่
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ววันยูไอโอ Play Store
ปึ๊บ
รูปถ่าย Camera Mode กล้องถ่ายรูป
นี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่า
ในเพจเจอร์ไม่อยู่
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ในเพจเจอร์หน้าต่างกล้องถ่ายรูป
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ คุณจะไม่เห็นเครื่องแล้วนะ เพราะผมจะหันมาที่หน้าผม
1 Face in left side of screen
นี่หนึ่งหน้ามันเขาบอกหนึ่งหน้าอยู่ทางด้านซ้ายนี่หน้าลูก
1 Face in center of screen
นี่หน้าคุณลูกน้ำอยู่ตรงกลาง center แต่เขาเป็นเมนูอังกฤษมา
ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปปรับเขานะอ่านนะครับอย่างเบื้องต้นเลยนี่ อ่านใบหน้าสำหรับ
One UI Home Play Store อยู่ในเพจเจอร์
ใครใช้แอปกล้องไม่มีปัญหาคนตาบอดถ่ายรูปได้ถึงแม้จะเป็น A16 5G มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนบ้างไหมว่าเครื่องรุ่นนี้เหมาะกับใครยังไง
เหมาะกับคนที่ใช้งานทั่วไปค่ะคนที่แบบ เล่นเฟซเล่นไลน์เล่นอะไรปกติอะใช้ได้ลื่นดีเลย
คือ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเราซื้อมือถือ 5-6 พันมันอืดใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามันลื่น
ใช่ค่ะ ความจุเยอะด้วยนี่128กิกนะ
แต่เราใช้แป้นพิมพ์อะไรตัวนี้
แป้นพิมพ์ซัมซุงค่ะ
ใช้งานปกติไม่มีปัญหา
ใช้งานปกติไม่มีปัญหาไม่ค้าง
เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาต2นิ้วรูดขึ้น
หน้าจอหน้าที่1จาก5 Samsung Phone Google Folder Play Store โทรศัพท์ข้อความกล้องถ่ายรูปแกลเลอรี่นาฬิกาการตั้งค่าปฏิทินเครื่องรายชื่อเพลย์บัค
เนี่ย
แล้วก็แ
ฟรีเรดบ็อกซ์
โอ้โหมันอ่านทันหมดเลยอะ
บต ค่ะแล้วก็แบต5,000มิลลิแอมป์
แบตอึด
ค่ะแบตอึด
อยู่ได้2วันได้ไหม
อยู่ได้ทั้งวัน
เนี่ย
ซูมหน้าที่1หน้าที่2จากหน้าที่ 3จากหน้าที่4 จากหน้าที่5 จากหน้าที่เลือก
ถ้าดูหนักๆถ้าใช้เยอะๆอยู่ได้
หน้าจอหน้าที่1จาก2 Facebook อยู่ในเพจเจอร์
ใช้งานทั่วไปเนี่ยเราเข้า
One UI Home ปิดทั้งหมดปุ่มไม่อยู่ในเพจเจอร์
เนี่ยแอปทั้งหมดแล้วก็กดปิดทั้งหมดเลย
ค่ะ
One UI Home Facebook อยู่ในเพจเจอร์
มันลื่นเลยนะเนี่ยโอ้ไม่กล้าเข้าเฟซอ่ะเดี๋ยวไปเจอโพสต์ใครอีกเดี๋ยวต้องขอเทวดาอีก
ค่ะใช่ <chuckles>
จะขอเทวดามาร์คซักเคอร์เบิร์กได้ไหมครับ
แตะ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 
แก้ปัญหา Messenger หน่อยเนาะ
ใช่
ใช่แต่ว่า ซัมซุงครับเมื่อไหร่จะออก A16 A17 5G ในราคาสัก 2,990
อืมถ้ามีนะจะถอยไปถอยใหม่เลยเนี่ย
นะครับผม
ไทยนิวไทยนิวเชิดชูคนดีสีสังคมรางวัลคนดีประเทศไทยประกาศเกียรติประโยชน์เพื่อส่วนรวม
อุ้ย นี่เขาเชิดชูคนดีเพื่อสังคม
<laughs> อา
นะ
<chuckles>
<laughs> ขอบคุณมากครับนี่
ค่ะ
เรามา test เบื้องต้นนะครับว่าการใช้งาน Talkback ร่วมกับในส่วนของ Samsung Galaxy A16 5G เนี่ย ยืนยันว่ามันลื่นพอเมื่อกี้
ลื่นดีมาก
ลองเข้าไป แล้วตอนนี้เดี๋ยว
หน้าปุ่มไม่อยู่ในเพจเจอร์หน้าต่างแท็บการนำทาง
ขอลองเข้าไปคุยดูหน่อยเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้เราใช้กดปุ่มหน้าหลักค้างไว้เรียกผู้ช่วยเลยค่ะส่วนตัว
สวัสดีครับ อากาศวันนี้ในกรุงเทพมหานคร มีแดดจัดและร้อนชื้นครับ
โอ้โห
อุณหภูมิประมาณ 29 องศาเซลเซียส
แต่จริงๆวันนี้เย็นเนาะใช่ไหม
แต่ความชื้นทำให้รู้สึกเหมือน 30 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ
ใช่ วันนี้ตอนเช้าอากาศเย็น
อัน
มีลมพัดเบาๆ
One UI Home Facebook
นี้ยังไม่ได้ตั้ง Hey Google อะไรไว้ใช่ไหม
ค่ะยังไม่ได้ตั้งค่ะ
ก็ยังมีแถบการนำทางตั้งให้แสดงได้
หน้าปุ่มหน้าต่างแท็บการนำทาง
ค่ะ
เนี่ย
ล่าสุดปุ่มหน้าปุ่ม
ครับผมแล้วก็เราก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่2แช่ไว้นะครับคุณก็จะสามารถเรียกผู้ช่วยเลยค่ะส่วนตัวคุณจะเลือกเป็น Gemini คุณจะเลือกเป็น Assistant ได้เหมือนเดิมอ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากๆที่วันนี้เอาเครื่องนี้มาให้พี่ทำสื่อการเรียนการสอนและพี่ขออนุญาตเก็บไว้เลยนะ
ค่ะ ไม่ได้ <chuckles> เดี๋ยว <chuckles> ไม่มีใช้ค่ะ
ไม่ได้ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็
โอเค
ยืนยันว่าตัวนี้เข้าถึงและใช้งานได้
ค่ะใช้ได้ค่ะ
บริการหมอคอมขอบคุณคุณลูกน้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปละเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ